มาอีกแล้วครับผม มาอีกแล้วกับโปรโมชั่นแลกเชลนะฮะ ก็ครั้งนี้ก็เหมือนเดิมครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แม่งก็เริ่มแพงขึ้นเรื่อยๆนะฮะ จาก ห้าสิบ บาทเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็มาบ่อยเหลือเกินครับผม มายังไงก็แลกกันเลยฮะ ผมก็แลกมาแล้วนะครับ ก็รับไปเลยครับผม มามีสามใบนะครับ ก็จะมีการ์ดเป็นการ์ดไทยนะครับ นักเตะไทยนะครับ บวกสามถึงบวกหกนะฮะ หนึ่งใบนะฮะ แล้วก็เป็น ศูนย์หก ยู สิบ ดับเบิลยู ซี อี ซี Base ห้าสิบ นะครับ บวกสามถึงบวกหก เออ ใบนี้ค่อนข้างโอเคหน่อยฮะ แล้วก็เป็นการ์ดนี่นะฮะ รวมหลายๆปีนะครับ แล้วก็ได้ลุ้น World Best ลุ้นไทย Legend นะครับผม มาขอคุ้มๆว่ะ จัดมา ก็ใบนี้ขอบวกห้าแล้วกัน มา สิบ เอ็ม ขึ้น เปิดมา เฮ้ย เฮ้ย สุทธินันท์เว้ย ยี่สิบเอ็ด ล้านนะครับผม บวกสี่เลย ไม่ ขายดีกว่า ไม่บวกดีกว่า เดี๋ยวหัวร้อน <laughs> ก็เดี๋ยวผมขอลุ้นอันนี้ก่อนละกัน อ่ะ เพราะว่าอีกใบหนึ่งใบสุดท้ายน่าจะดีสุดมั้งนะ ก็ใบนี้ครับผม ขอแสงม่วงแล้วกัน จัดมา เฮ้ย โอ้โห สิบ เอ็ม อะไรวะ นึกว่าจะดี หรือดวงไม่ดีวะเนี่ย ก็ใบสุดท้ายนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ขอคุ้มๆหน่อยเว้ย ถึงมันจะเป็นของฟรีก็เหอะมา อยากได้คุ้มๆอ่ะ World Best หรือไทย Legend ก็ได้มา จัดมา เอ้ย โอ้โห ไอสัตว์เอ้ย กาก้า สาม เอ็ม เองนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผม แลกเชลครั้งนี้ ก็ให้น้องๆตัดสินใจกันเองนะครับ ว่าจะเติมดีหรือไม่เติมดีนะครับ ยังไงก็วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ